มองดูรอบๆ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะคะ มีแค่เราสองคน มีตัวเดียวเหรอคะ
ครับที่เหลือตายหมดแล้วเป็นเรือเลย
น้ำมันแห้ง
น้ำลงมากเลย
น้ำลงง่ายมากเลย
You want me to go down first?
Yeah.
น้ำมันแห้งเยอะโดยก้อน
ปกติมันขึ้นมาถึงนู่นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะขึ้นมาถึงนู่นเลย
We go in the back now?
ฮะ Yeah, we just shoot. It's a little bit moving.
Yeah.
สวัสดีค่ะ พบกันกับนุ่นอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง YouTube Suwanan ch ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ท่าเรือท้องกรูดนะคะทุกคนเรากำลังจะเดินทางไปที่เกาะหมูค่ะ หรือว่าเกาะมัดสุมนั่นเองค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเกาะมัดสุมนะคะ เราจะไปที่เกาะแตนก่อนค่ะ ไปถ่ายรูปแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปที่เกาะมัดสุมค่ะ We go now from this brown boat. ว้าว ลูก อันนั้นเป็นทางออกทะเลนะคะ อยู่ทางนู้น อันนี้ไม่มีคนเลยใช่ไหมคะ
ครับ หันหลังลงครับ หันหลังลงครับ
นี่ค่ะทุกคนเราถึงแล้วนะคะ เกาะแตน คือแบบว่ามองดูรอบๆ นี่เห็นไหมทุกคน คือแบบ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะคะ มีแค่เราสองคน คือแบบตอนนี้รู้สึกเหมือนได้มาเที่ยวเกาะส่วนตัวเลยนะคะตอนนี้ Do you want drink first?
Yeah.
Okay, let's go buy drink.
Pretty hot.
Come this way. สวัสดีค่ะ ซื้อน้ำหน่อยค่ะ Wow, which one you want?
Horse, Fanta.
Fanta.
Fanta and cola.
Fanta and cola. This Schweppes, Fanta.
Yeah, okay.
Yeah, you want these two?
Yeah. Coconut crab.
ขอบคุณค่ะ Okay, maybe go to sit there.
Yeah. Go.
Okay, come.
Let's be in the shade.
Yeah, it is in the shade too. Oh, very cool.
Lots of healthy vegan drink.
<laughs>
Zero light.
ตอนนี้นะคะทุกคนฝนกำลังมาแล้วค่ะ คือแบบว่าท้องฟ้ามืดมาก นี่นู้น
Yeah, perfect. <laughs>
Don't forget anything.
I don't think.
I think better now. It's get better now. Don't have cloudy much. We are going to Mat Sum Island, or we call Pig Island. <laughs> We found one here หรอ Very shallow water. Oh, look, they have like restaurant here. They have like maybe bar. We can buy some drink from there.
Yeah.
ถึงแล้วค่ะทุกคนเกาะมัดสุมค่ะ ถ้าใครที่จะขึ้นเกาะที่นี่นะคะ ต้องจ่ายค่าขึ้นเกาะด้วยคนละ 50 บาทค่ะ We need to pay 50 บาท per person for the fee.
อย่างเช่นวัน ผมว่าก็เสาร์อาทิตย์ครับผม
อ๋อเสาร์อาทิตย์นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ว่ามี
Fishing crab.
ค่ะ Then I go there นะ You follow me. เรากำลังจะไปหาที่นั่งนะคะ เราเลือกนั่ง มีตัวเดียวเหรอคะ
ครับที่เหลือตายหมดแล้วไม่เหลือเลย
เอ้าทำไมถึงตายอ่ะ
ว่าไม่สบายอะไรปกติ
ชื่ออะไรนะคะ ช่
โชคดีครับ
อดี ฮัลโหล น้องกินผักบุ้ง
เอาเร็วให้เกมครับแบบ
โอเค
หน้าเลยครับหน้าแล้วก็ให้เกมได้เลยครับ
มามามา เอามามา มานี่มานี่อยู่นี่ เห็นไหมเนี่ย เห็นผักบุ้งไหม
หน้าเลยครับหน้าเลย
มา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 
อัตราร้อน
เคี้ยวอยู่ เคี้ยวอยู่ เขาคือหมูอะไรอะหมูป่าเหรอ
ผสมครับ
อ๋อหมดแล้วจะหมดแล้วหมดแล้ว ตัวเมียหรือตัวผู้คะน่ะ
ตัวผู้ครับ
โอเค bye bye เดี๋ยวมาหาใหม่ เดี๋ยวไปฝั่งโน้นนะอ๋อทุกคนคือลมแรงมากเลยค่ะ เหมือนฝนจะตกเลยนะ วันนี้นะคะทุกคน mission complete นะคะ เราเจอน้องหมูแล้ว ให้อาหารน้องหมูเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ที่เกาะมัดสุมนะคะ ตอนที่มาวันนี้นะ เขาบอกว่ามีหมูเหลืออยู่แค่ตัวเดียวนะคะ ส่วนตัวอื่นๆน้องได้ตายไปหมดแล้วนะคะ เพราะน้องป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็เลยเหลืออยู่แค่ตัวเดียวนะคะ คือแบบว่าโชคดีมากนะคะ มาวันนี้ที่ได้เจอ Let's order some drink.
Mhm.
Mostly Thai food จะเป็นอาหารไทย อาหารไทย This <laughs> Aww. We don't have a chance to see them.
Mm. No.
นี่ค่ะปั่นสับปะรดนะคะ เราสั่งมา Very good. You wanna try?
Yeah.
ว่าแต่ว่ามันเป็นความ
อ๋อโอเค
อะไรเย็น
ขอบคุณค่ะ
ดู ที่ว่า
Thank you.
ขอบคุณค่ะค่ะทุกคนอาหารเรามาแล้ว อันนี้นุ่นสั่งเป็นยำวุ้นเส้นหมูสับนะคะ ของกินเป็นเฟรนช์ฟราย Good.
The classical.
<laughs> Look spicy, but actually it's not spicy.
No.
นี่คำใหญ่ๆเลยนะคะ คำโตๆเลย